ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa วันนี้ somsa จะมาแนะนำวิธี วิธีอ่าเลาะซิปออกจะเปลี่ยนซิปกระเป๋านะคะ ก็เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนซิปกระเป๋าแล้วก็ อ่าวิธีถ้ามันขาดอย่างนี้เราจะ เราจะทำยังไงก่อนปะนะคะ แต่งผ้าก่อนที่จะเข้าซิปใหม่นะคะ มาค่ะ สมมุติว่าผ้าลูกค้าเขาขาดมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แนะนำนะคะนะช่างต้าจะแนะนำให้ เนี่ยค่ะ ขาดอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้เลาะไอ้นี่ออกก่อนนะคะ เนี่ย เลาะออกก่อนนะคะ แล้วค่อยปะนะคะ ช่างซ่าจะ เลาะไว้ให้ลูกน้องค่ะ แต่ช่างซ่าจะมาทำคลิปให้ดูว่า ก่อนที่จะปะนะคะ แต่งแผลให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วปะเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเย็บกระเป๋าติดทีหลังนะคะ อันนี้คือเทคนิคนะคะ ถ้าถ้าเจอแผลแบบนี้ค่ะ ให้เราแต่งแบบนี้ให้ลูกค้าก่อนนะคะ ขั้นตอน แล้วก็ อันนี้ค่ะ ซิป เราเลาะออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำซิปใหม่มาใส่ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เอาออกใหม่เลยค่ะ เปลี่ยนซิปกระเป๋าให้ ให้ลูกค้านะคะ มาเลย เดี๋ยวช่างซ่าจะทำให้ดู เนี่ย เลาะก่อนนะคะ ให้ให้เอาให้เอานี่ออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำซิปมาใส่ช่างซ่าจะเป็นอ่าซิปติดซิปตัดนะคะ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ นี่ ลอกออกนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออกเลย แล้วเราก็ใส่ซิปใหม่ให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนซิปให้ลูกค้านะคะ สไตล์ช่างซ่านะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะมีซิปนะคะ จะมีหัวซิปแบบนี้ค่ะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ช่างชาติเตรียมไว้ให้ลูกค้า เนี่ยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ช่างซ่าก็จะมาใส่ ใส่หัวนะคะ เนี่ย อันนี้คือจะเตรียม เตรียมใส่ ใส่หัวอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เราก็จะมาใส่ ใส่ให้ลูกค้านะคะ ตามรอยเดิมเลยนะคะ ที่เราแกะออกอะค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาใส่ตามรอยที่เราแกะออก นี่คือการเปลี่ยนซิป อ่า สไตล์เปลี่ยนซิปของช่างซ่านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วออก แล้วก็ ไม่ยากนะคะ คุณคุณก็ทำได้นะคะ แล้วออกแล้วก็เราก็จะมีซิปถอดอย่างเงี้ยค่ะ อุปกรณ์ต้องมีนะคะในร้านนะคะ หัวซิปก็เอารุ่นที่ใส่สบายๆนะคะ มันจะมีรุ่นพอดีกับ กับฟันซิปอะค่ะ เอาไปเทียบดูนะคะ เขาก็จะจัดให้อะค่ะ นี่แหละค่ะง่ายๆ อุ้ย lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มีอะไรถามหรือเรื่องผ้าเรื่องอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะว่า อ่าอยากให้ช่างซ่าแนะนำแบบไหนหรือทำอะไรไม่เป็นแนะนำมานะคะ ส่วนมากคอมเมนต์ก็จะเป็นในลักษณะขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แบ่งปันแล้วก็ อ่า แล้วก็ชื่นชมอะค่ะว่าช่างซ่าทำได้ช่างซ่าเก่งอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ค่อยเห็นว่าอ่า ทำแบบนี้ทำไม่เป็นทำยังไงอะไรถามเรื่องงานน่ะค่ะ ช่างซ่ายังไม่เจอคอมเมนต์นั้นนะคะ มีแต่ส่วนมากมีแต่ขอบคุณที่แชร์และแบ่งปันแล้วก็ อ่า ขอบคุณน่ะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ